สวัสดีครับคุณผู้ชมมา เป็นอะไรรถกันครับคุณผู้ชมมาเล่าเรื่องดูครับมาเล่าเรื่องกัน ไอ้เจ้า ที่เหยียบ เขาเรียกเกียร์นะครับอันนี้มันมาติดรถมานานแล้วครับคุณผู้ชม อายุเขาก็นู่นอ่ะยี่สิบปีได้ครับมันจะเป็นดีมดีมร้อยนะหน้าตาแบบนี้ นี่ ดีมแบบนี้นะคุณผู้ชมดีมรุ่นเก่าผมเอาไว้ติดสามล้อนะครับใส่สามล้อเข้าสวนนะครับใช้งานสวน แต่พอดีเมื่อวานนี้เกือบเกือบมาไม่ได้ครับเพราะว่ามันเข้าเกียร์ยากนะ ผมก็จะลองเปลี่ยนตัวนี้เสียก่อนนะเพราะตัวนี้มันบีบไม่เข้าแล้วนะมันแข็งแล้วนะ เราน็อตใส่ไปน็อตเกือบขาดนะน็อตเบอร์สิบเนี่ยดูดูเนี่ย ใส่ไม่ได้มันหลวมๆถ้าใส่ตัวนี้มันไม่ดีนะคุณผู้ชมถอดออกมานะถ้ามันไม่ดี ถ้ามันไม่ดีผมจะ เข้าไปซ่อมข้างในนู่นนะครับ ผมไม่ซ่อมนะผมจะไปจ้างเขาซ่อมนะช่างที่เขาเก่งๆนะไปซ่อมเกียร์ข้างในนะจะเปลี่ยนอะไรอะไรบางบางอย่างก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม ข้างในนะ เราไม่ไปไปไม่ไม่ไปซ่อมเพราะเขารู้เราไม่ถึงนะครับคุณผู้ชม เราเปลี่ยนข้างนอกก่อนครับว่า มันจะเข้าเกียร์ได้ไหมนะครับเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่ซื้อ <coughs> อะไรจากร้านมาครับที่เหยียบเกียร์เนี่ย ก็คือว่าแพ็คมาดีนะผมว่าโอ้โหดู น่าจะ อะไรเขาซื้อมาน่าจะอยู่นู่นนะครับ ผมว่าอายุมันน่าจะ หลายปีอยู่ครับดูพลาสติกมันยังสีออกนั่นเลยนะ อ่าสีออก เหลืองๆแล้วนะครับ นะ น่าจะหลายปีอยู่นะ <laughs> นี่ดูถ้าเป็นของใหม่นี่ก็ มันเป็นของใหม่จริงแต่ว่ามัน ทางร้านเขาซื้อมาสต็อกไว้นะครับมันเป็นรถรุ่นเก่านะคุณผู้ชม นี่เขาแถมนี่ให้มาด้วยนะ อ่าน็อตเบอร์สิบ อ๋อได้ได้อยู่เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะคุณผู้ชมทดลองเปลี่ยนดูนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่านี่เออมันเกียร์ว่างแล้วให้มันอยู่เกียร์ว่างนะแล้วก็ใส่ระดับนี้แล้วครับ อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเอียงหน้าหน่อย เออเอียงหน้าหน่อยนะคุณผู้ชมเวลามัน เวลามันเหยียบมามันจะ ถ้ามันตรงปั๊บมันจะเหยียบมันลำบากเนี่ยมันจะชนตัวนี้นะครับนี่ข้อเสียของตัวนี้ <laughs> มันชนตัวนี้ต้องให้มันเอียงหน้าหน่อยเพื่อเวลาถอยหลังมันจะได้ เดี๋ยวก่อนนะ เออตัวนี้เออระดับนี้ได้ไหมเออระดับนี้น่าจะได้นะครับดูช่องว่างตัวนี้นะคุณผู้ชมนี่นะ อันนี้นะเออให้ช่องว่างตัวนี้แหละ อ่ะเข้าไปก่อน เดี๋ยวอะไรตอกเข้าไปก่อนนะ ตอกเข้าไป อ่ะตอกเข้าไปสุดๆเลยนะคุณผู้ชม เอาละ นี่ก็ลองเหยียบอยู่นะถ้ามันได้ถ้าข้างในมันดัง มันดังก๊กกักก๊กกักก๊กกักเนี่ยก็ ไปเปลี่ยนโครงสร้างด้านในนะฮะให้ช่างนะครับเดี๋ยวต้องวันนี้ต้องให้เสร็จเราเราเปลี่ยนพื้นฐานนี้ก่อนนะครับถ้าพื้นฐานนี้ดีก็ โอเคไม่ต้องเสียเงินเยอะอันนี้ชุดละร้อยนะ ชุดละร้อยถ้าของแท้ไหมมันก็ แท้ไม่แท้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับคุณผู้ชม ไอ้ตรงนี้นะมันก็ผลิตมาจาก Made in Thailand นะครับ <laughs> แท้ไม่แท้ไม่เป็นไรครับ ขอให้ใช้งานได้ มาอยู่ของมาอยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวผมลองมันก็แน่นนะ เออมันแน่นดีคุณผู้ชมนี่ขนาดเรายังไม่ได้ใส่น็อตนะมันแน่นดีนะเดี๋ยวเราสับสับนี่ดีนะ สับเกียร์ดูนะ อ่าเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่เกียร์ว่าง เออ น่าจะได้แล้วครับคุณผู้ชม เอา แล้วก็ลองขี่ดูนะเราขับดูนะครับคุณผู้ชมว่ามันเป็นยังไงถ้ามันขับแล้วข้างในมันเข้าเกียร์แล้วมัน หลุดดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้านในเราก็ ให้ช่างไปซ่อมอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราก็จบไว้เท่านี้แล้วครับทดลองดูครับแต่ผมดูแล้วมันน่าได้นะมันได้นะเขาเกียร์มันได้นะเดี๋ยวนี่เกียร์ว่างนะนี่นะผมหมุนล้อหลังนะเนี่ย ผมหมุนล้อหลังแบบนี้นะนี่แสดงเกียร์ว่างนะผมเข้าเกียร์หนึ่งดูนะ เข้าเกียร์หนึ่งดูนะ หมุนล้อนะหมุนล้อนี่เกียร์หนึ่งเนี่ยนะ นี่เกียร์หนึ่งมันจะล็อกนี่นะล้อมันจะล็อกแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่นะนี่ล็อกนะอ่ะผมถอนเกียร์ว่างนะคุณผู้ชมเกียร์ว่างก็เหยียบถอยหลังนะ อ่าว่างนะเออมันได้นะมันมันไม่ก้องแก้งแล้วครับแสดงว่า เจ้าตัวนี้มันไม่ดีนะครับ มันหลวมนะครับมันหลวมก็ถือว่าเราเปลี่ยนนี่ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเราไปขี่ป๊บขับดูมันเป็นยังไงก็ ค่อยไปว่าด้านในนู้นนะครับเอาเป็นว่าเราสำเร็จนะครับเปลี่ยนนี้นะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับลองเปลี่ยนกันดูครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับความรู้เล็กน้อยที่มาเล่าสู่กันฟังครับ